สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้พบพ้อกันกับแมวเหมียวคือเก่านะคะมื้อนี้สิพาพี่ๆน้องๆมาไล่ฝูงบินต่ำคือเก่านะคะอันแมวไล่จักอยู่ไสค่ะพี่น้อง อันลูกเล่นก็จักไปไสมากินข้าวนำกันค่ะมื้อนี้มื้อนี้แมวสิพาพี่ๆน้องๆ กินเสริมหน่อไม้นะคะพี่น้องนี่ เสริมหน่อไม้กับ ป่นกบนะคะนี่ ป่นกบนะคะน้ำโหลงเหลงกับซุปมะเขือนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือ หอยค่ะ อ่อมบักหอย มากินนำกัน แต่ก็คือลืมช้อนล่ะ ซิมป่นกบก่อนลืมช้อน อืม มาเด้อจ้ะ บ่ซั้นว่าสิไล่อืม บ่ทันได้ สุกดีปานใด ยังหืนอยู่ อืม ลูกบ่ทันได้ตื่น <laughs> ข้าวเหนียวก็ติดมือ อืม อันนี้ อันนี้ก็เป็น ไก่ย่างวิเชียร น้ำจิ้มมะขาม ซื้อมาให้ลูก ผู้แม่กินป่นค่ะ เด็กน้อยกินนำบ่เป็น เด็กน้อยกินนำไม่เป็นเดี๋ยวคุย ป่นก่อนนะจ๊ะ คุยคำโตๆอืม แซ่บ ถือว่า เป็นป่นกบ ถ้วยแรกของแมวเลย คือบ่ได้กินโดนแล้ว ถือว่าแซ่บ ถ้าให้กิน ปิ้งเป็นโตแมวบ่ถนัด ถ้าป่นกินอยู่ เงียนมะเขือ แซ่บบ่ แมวก็ซื้อมาแล้วล่ะว่าสิซุปอันนี้เห็นเขาเจ้าขายก็เลยซื้อมา อืม ขาดสะระแหน่ แต่สะระแหน่มีอยู่ เดี๋ยวไปเอาสะระแหน่แป๊บนึง อืม สะระแหน่ สะระแหน่เหี่ยวๆ สะระแหน่นี่ <laughs> เอามาเฮ็ดโมจิโต้ โมจิโต้ดื่มยามแลงค่ะ ไว้เฮ็ดค็อกเทลนะคะ ก็เลยผลพลอยได้เอามาใส่ซุปมะเขือเราเลยค่ะ เอาไว้เฮ็ดค็อกเทลให้กินยามแลง หลังจากนั้นก็ซิมสิคะ อืม เข้าท่า หอม อืม ไปอยู่พุ่นนะคะ มะเขือสี่ห้าหน่วยเนี่ย เกือบสองร้อยเงินนะคะ อืม อันนี้เท่าไหร่ ซุปสิบบาท กินลงไป คุ้มตายว่า อาหารบ้านเฮา อืม ของชอบเลยเนี่ย ซ้อนก่อน สิกิน อ่อมหลอยค่ะ อ่อมหลอย อ่อมหลอยใส่โอ้ย ติ่งขิ้งคุณหอย ฝูงบินก็มาเลยจ้ะ อืม เพิ่นเฮ็ดใส่ผักอิหยังล่ะ บ่ฮู้ผัก เพิ่นเฮ็ดใส่ผักอิหยัง อืม ผักหยังบ่ฮู้ค่ะ อืม เพราะว่าอั่น ผักอีตู่ แม่นอยู่ผักอีตู่ แต่ผักอีกอันหนึ่งบ่ฮู้ อืม หอย ลองดูดเบิ่งมันออกบ่ อืม ดูดหอยบ่เป็น บ่ออก จิ้มค่ะ บ่ติดคอฉันติ อืม ตัวสิออก แซ่บไหม หอยหน่วยบ่ใหญ่ อืมฉันดูดไม่ออกอ่ะ ฉันได้สิได้กินมันนี่ อายยย อืม มีหัวหอย มีหอยหน่อยดังปุ๊ดๆมัน อืม แปลบ่ออก พวน แม่บ่ค่อยเซียนดูดหัวหอย มะเขืออีกแล้ว อืม แดดร้อนแรงค่ะ มื้อเช้าตอนเช้า หน่อไม้ก่อนสิไปรับหลานปากทาง เขาเจ้าก็มาเอากรงหมู เหลือแต่กรงยืนนะคะ หากมีผู้ใดสนใจ ติดใจที่สุดก็นี่แหละ ซุปมะเขือ แต่เพิ่นต้มโดนโพดเนาะ อืม อืม แซ่บค่ะแซ่บ หลังจากนั้นตบท้ายด้วยลำไยจ้า ลำไยจ้า ซื้อจากเพื่อนสาวขายอยู่ตลาดสดนะคะ ไผว่างกะตลาดสดหน้าดูนยามมื้อเช้านะคะ พี่น้องไอตลาดไอบขสนะคะ ไอเพื่อนสาวขายอยู่หันขายผลไม้นะคะ เจ๊น้อยนะคะ เจ๊น้อย นี่ อืม หวานฉ่ำค่ะ เช้านี้ ไปเอาแก้วมังกรนะคะ แมวชอบไปเอาแก้วมังกรนำนางนะคะ เพราะว่าอลิซามักกินแก้วมังกรจ้า ใครสนใจก็ไปติดต่อซื้อหานำเจ๊น้อยนะคะ เพื่อนสาวสิขายอยู่ตลาด อ่า บขส ยามมื้อเช้านาดูนนะคะ เบิ่งฉ่ำๆพี่น้อง อืม อร่อย กินให้คุ้มค่ะ มาเมืองไทย โอ้ย อันแนวหวานๆกับอันป่นกับแจ่วเขาคือมักแท้ อืม ตั้งสิเป็นนะคะ หน้าร้อน แมงวันหลาย แมวก็บ่เข้าใจคือกัน เพราะว่า ถ้าว่าเลี้ยงหมูก็ ก็บ่ได้เลี้ยงแล้วนะคะพี่น้อง แต่บ่รู้แมงวันมาจากไส อืม เดี๋ยวเอามีดไปผ่าแก้วมังกรกิน เอาลูกนี้แล้วกัน ว่าไงคะ จะน่ากินไหม ลิซ่าชอบกินแก้วมังกรสีขาวค่ะ นางบ่เคยเห็นต้นแก้วมังกรที่ให้ลูก มื้อนี้ไปเห็นอยู่ข้างฟาร์มนะคะ นางก็หนูเพิ่งเคยเจอเพิ่นว่า เอ้ย นี่ดูสิ เนื้อจะฉ่ำแค่ไหน คุณเพื่อนสาวขายเห็นบ่คุณ ว้าว พู้นแหล้ว น่ากินบ่คะ พู้น อึ๊บ ชิมก่อนนะ นี่ ไปสนจิตสนใจก็สั่งได้นะคะ นางก็สิออกส่งอยู่ล่ะค่ะ อืม อืม สีสวยนะคะ สีสวยน่าทาน อือหือ ถ้ากินก็หยุดบ่อยู่ อืม เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ